ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วน ฝนเคลื่อนเข้า เจ็ดสิบ จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน เจ็ดสิบ จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่ภาคเหนือ ภาคกลาง และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่ภาคใต้ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังแรง ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ ทำให้บริเวณดังกล่าว มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก ฝนตกหนักบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากภัยดังกล่าว หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง อาจเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าได้ สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง จะเคลื่อนเข้าประเทศเวียดนาม และกัมพูชา มีแนวโน้มอ่อนกำลังลง และเคลื่อนผ่านอ่าวไทยตอนบน ลงสู่ทะเลอันดามัน ในช่วงวันที่ สองถึงสาม พฤษภาคม จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ